โอ้ความแล้วความ <laughs> ความเลยความเลย ความเธอไม่ยอมเธอจะเล่นอีกอะ ความความ
เฮ้ย ซุปเปอร์ด็อกมาแล้วเนอะ
เธอทำอะไรของเธอ
คนเจียงไฮ้ โย่โย่ เดี๋ยวเจอกัน
เปียกครับไม่เปียกครับ นั่งแบบไม่เปียกเลย เปียกไหมน้องมี่ ไม่เปียกเลย เปียกไหมน้องมี่
เฮ้ย
ไม่เปียกเลยค่ะ
คนเจียงไฮ้ โย่โย่ เดี๋ยวเจอกัน
ร้อนๆแบบนี้ต้องอยู่กับ พัดลมฮาตาลิ เล่นน้ำเย็นๆใช่ปะ
โย่ เฮ้ย ซุปเปอร์ด็อกมาแล้วเนอะ คนเจียงไฮ้ โย่โย่ เดี๋ยวเจอกัน โย่ เฮ้ย ซุปเปอร์ด็อก